สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผม Toze Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน Pizza hut หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะครับผมกับฮัทบุฟเฟ่ <coughs> ขออภัยครับ มีเอ่อสี่เก้าเก้า สามเก้าเก้า สองเก้าเก้า และล่าสุดครับ ตอนนี้มีหนึ่งเก้าเก้าด้วยนะครับ ก็คือสองร้อยบาท นะประมาณอีกบาทเดียวก็สองร้อยแล้ว ใช่ครับ ก็ถ้าอยากได้น้ำแล้วก็เซ็ตไอ้หนึ่งเก้าเก้านี่คุณต้องซื้อเพิ่มอีกสามสิบเก้าบาทนะ เพื่อแลกกับน้ำหนึ่งแก้ว เพื่อเอาไว้ refill นะครับ ก็จะเป็นสองร้อยสามสิบแปดบาท โดยประมาณ อ่า ก็คือเท่ากับเลยดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวประมาณเท่ากับสองร้อยสามสิบแปดเลย <laughs> ใช่ครับ มีอ่าให้เลือกสี่แบบนะครับสำหรับคนที่เลือกทานสูตรของหนึ่งเก้าเก้า นะครับ ก็จะมีเลเวอร์นะสี่แบบ ก็คือ New Orleans and Sausage แล้วก็ชีสนะครับ แล้วก็เปปเปอโรนี่นะครับ แล้วก็ ham and cheese นะครับ ส่วนสองเก้าเก้านี้เลือกได้เยอะมากๆนะครับผม คือเมื่อก่อนผมจะเปรียบเทียบสี่เก้าเก้าเป็นเด็กวิทย์สามเก้าเก้าเป็นสิ่งคำนวณสองเก้าเก้าเป็นสิ่งภาษาใช่ไหม อ่าอันนี้หนึ่งเก้าเก้าทั่วไป <laughs> โอ้โห คือเลือกได้น้อยมาก เหมือนเฉพาะทางจริงๆ เลือกได้ไม่กี่คณะอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วคือมันไม่ มันไม่ค่อยมีผลอะไรแล้วแหละแต่เลือกได้มากน้อยอะไรยังไงผมไม่ค่อยไปหวังผลตรงนั้นแล้ว แต่เรื่องของเรื่องก็ดีแล้วแหละที่เพิ่มทางเลือกให้ลูกค้า นะครับ ให้ลูกค้ามีสิทธิ์เลือกมากยิ่งขึ้นนะกับโปรโมชั่นที่ ได้นำมา จัดให้เนี่ยครับ รวมถึงฮัทเสน่ห์ไทยด้วยนะครับสองเก้าเก้านี่สามารถเลือกได้ครับ ก็มีพิซซ่าเขียวหวานไก่ นะครับ แล้วก็ข้าวกะเพราหมูสับ นะครับ ข้าวผัดกระเทียมไก่ชิ้น แล้วก็ข้าวเขียวหวานไก่ นะครับ ก็ สองเก้าเก้านะ แล้วก็พิซซ่าหน้าอื่นๆรวมถึงอาหารทานเล่นด้วยจะเป็น breadstick หกชิ้น บวกซอส Thousand Island เฟรนช์ฟรายหรือว่า cheesy garlic stick นะครับสี่ชิ้นก็ได้ แล้วก็สามเก้าเก้าครับ ก็เลือกได้เพิ่มขึ้นอีกแล้วเป็นพิซซ่าทุกหน้าทุกหมวดบวกสองขอบ special ว่าเป็นขอบชีสหรือขอบไส้กรอกชีสซึ่งผม เลือกอะไรไว้เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้เราพูดโปรโมชั่นคร่าวๆไปก่อน นะครับ แล้วก็ มี fish stick ขออภัย fish donut หกชิ้นบวกซอสบาร์บีคิวอ่าแล้วก็เสน่ห์ไทยก็จะมีกับพิซซ่ากะเพราหมูกรอบบวกหมูสับด้วยนะครับ แล้วก็สปาเกตตี้มักกะโรนีด้วยเป็นผักขมอบชีสหรือว่าอะไรพวกนี้ก็มีให้เลือกด้วยนะครับหอมทอดบวกชีสหรือ chicken pop อะไรก็มีด้วยนะครับ แล้วก็สี่เก้าเก้าครับ อันนี้จัดเต็มเลย คือพูดง่ายๆว่าสั่งแบบนี้เลือกได้ทุกเมนู นะครับ ชอบอันไหนก็คือเลือกได้เลยเขาเรียกมี เยอะมากๆนะครับ โอ้โห ไม่ว่าจะเป็น jumbo cheesy sausage with crispy bacon นะครับรวมถึงคัสเสน่ห์ไทยนะครับพิซซ่าเขียวหวานเนื้อน่องลาย นะครับ แล้วก็ melt นะครับผมโคตรชีสใช่ไหมอันนี้การันตีอร่อย melt ฮอกไกโดชีสคือมันเป็นชีสเหมือนกันแต่ซอสไม่เหมือนนะครับ อันนี้จะซอสสีออกส้มๆใช่ไหมเหมือน Thousand Island ใช่ไหมอันนี้ซอสของน้ำมะเขือเทศ นะครับผมแล้วก็ นี่มี black truffle แล้วก็ smoked ham and cheese อันนี้ก็คือตัวมาใหม่ นะครับ เมื่อก่อนมันเคยมีไส้อื่นด้วยนะครับเคยมีแล้วแล้วก็ไปแล้วเช่นเดียวกัน นะครับผมแล้วก็นี่ครับซอสไก่ spicy fish and chips รวมถึงซี่โครงหมูอยู่ซอสบาร์บีคิวนี่บวกห้าสิบบาท pork chop บวกห้าสิบบาทนะครับผมแล้วก็ Hershey cookie แล้วก็ข้าวผัดหมูกรอบหมูสับเขียวข้าวเขียวหวานเนื้อน่องลายเนี่ยฮัตเสน่ห์ไทยนะครับผมโอเคได้ ผมเลือกสามเก้าเก้า <laughs> กินไม่ค่อยเก่งอะไรของสามเก้าเก้าอะไร เดี๋ยวพิษโดนัทมาแล้วครับผม นี่พิษโดนัทจุ่มไปเลย อร่อยหรือเปล่า อันนี้เขาไปออเดอร์สนใจก็ลองเขียนตรงนี้ได้อ่า โอเคคร่าวๆประมาณนี้ครับกับ Pizza hut หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์กับบุฟเฟ่มีทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะครับโอเคครับลองมารับประทานกันได้ตรวจสอบสาขาได้ ในเว็บไซต์หรือข้อมูลที่เขาลงไว้ในเว็บ นะครับว่ามีสาขาอะไรบ้างที่ร่วมรายการ ทั่วประเทศ นะครับโอเคเดี๋ยวขอรับประทานกันต่อนะเพราะว่า หิวแล้วแหละ นะ อยากกินมากกว่านี้คืนพูดอย่างนี้เดี๋ยวไม่ได้กินโอเคเดี๋ยวนี่ครับโอ้โหเมล อืม โอเคขอบคุณนะครับที่ตามรับชมนะไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้โหหนึ่งแถมหนึ่งมีจัมโบ้ไส้กรอกชีสพันเบคอนกรอบด้วย ไม่ธรรมดายังต้องสี่เก้าเก้านะฮะ โอเค